สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะพบกับรายการ Help Me Please โดยโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
โอ้ย
โอ้โห ICE SARUNYU พี่พานิช
โอ้ย ครับพี่แม่สวัสดีครับคุณหมอสวัสดีพี่แม่ครับ
คุณคะคุณ เป็นอะไรคะร้องโอดโอยกันมาแต่เช้า
คือ
ยังไง
ตอนนี้คือแบบลุกขึ้นมาจากเตียงหรือว่าจะนั่งลงหรือว่าจะเอื้อมหยิบของอะไรก็ตามมันรู้สึกปวดหลังไปหมดเลยครับพี่ตอนนี้
เออ สงสัยจะเป็นเกี่ยวกับกระดูกสันหลังเคลื่อน
เฮ้ยมันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
อ้าวถูกต้องแล้วค่ะคุณคะถามคุณหมอกันค่ะภาควิชาออร์โธปิดิกส์ค่ะคุณหมอสวัสดีกันค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอ
ค่ะ
ครับหากคุณไอซ์มีอาการปวดหลังเวลาก้มเงยนะครับ ก็เป็นไปได้ว่าจะเป็นกระดูกสันหลังเคลื่อนนะครับ
ครับ
อุ้ยหมอคะงั้นต้องอธิบายเพิ่มแล้วล่ะค่ะ
โรคกระดูกสันหลังเคลื่อนหรือ spondylolisthesis ก็คือภาวะที่มีกระดูกสันหลังเคลื่อนไปข้างหน้ามากกว่าข้อข้างล่างครับ
ค่ะ
โรคกระดูกสันหลังเคลื่อน คือการเคลื่อนไปข้างหน้าของกระดูกสันหลังข้อหนึ่งซึ่งพบได้บ่อยในกระดูกสันหลังระดับเอวข้อที่ 4 และ 5 เนื่องจากข้อกระดูกสันหลังส่วนนี้ รับน้ำหนักส่วนใหญ่ของร่างกาย และเป็นข้อต่อที่มีการเคลื่อนไหวมากกว่าข้ออื่นๆ ซึ่งเมื่อข้อต่อระดับนี้รับภาระมาก จึงเกิดปัญหากระดูกสันหลังเคลื่อนตามมานั่นเองครับ
เธอไม่ตื่นเต้นตกใจเหรอฉันยังตื่นตกใจแทนเธอเลยกระดูกสันหลังเคลื่อนเลยนะเธอ
มันจะตื่นเต้นตกใจยังไงล่ะครับพี่แม่เพราะว่ารู้สาเหตุแล้วเนี่ยคือจริงๆแล้วที่มันปวดหลังเนี่ยเพราะว่าพอดีเมื่อวานนะคุณหมอสะพานโค้งแล้วก็ยกเวท
สะพานโค้งยกเวท
ใช่
ใครคิดนี้แกเนี่ยฮะ
คืออยากได้กล้ามเนื้อที่ดึงแบบ
ไม่
stretching ถึงที่สุดก็เลยคิดว่าไม่ได้กระดูกเคลื่อนอย่างนั้นเห็นไหมพี่แม่ไม่ฟังน้องให้จบก่อนเลยสรุปว่าน้องกระดูกเคลื่อนเลยเนี่ย
เอาเป็นว่าวันพรุ่งนี้กลับมาติดตามเรื่องกระดูกสันหลังเคลื่อนกันต่อนะครับ